ครับนี่นะครับจะสาธิต พลังงานแสงอาทิตย์ให้ดูครับ ต้องมีการสะบัด บทจะไม่ออกมันก็ไม่ออกนะไม่ใช่ออกง่ายๆนะ ไม่ออกนะต้องมีการสะบัดนะ ใช่ว่ามัน ใช่มันจะออกให้ง่ายนะ แบบระบบเดียวกับที่ติดให้บ้านปรีชา มันไม่ออกให้ง่ายนะถ้าไม่สะบัด นะจะทำไง จางก็ไม่ออกทำไม่ออกนะ ต้องสะบัดเลย เฮ้ยเฮ้ยออก เฮ้ยเฮ้ย โหมันไม่ออกง่ายๆนะ ต้องเอาอะไรสะบัดเลยนะ หาผ้าสะบัดก่อน หาผ้ากัน ผ้าเราอยู่ไหน ผ้าเราอยู่ไหน ผ้าไปเช็ดมือหายไปไหนแล้วไม่รู้ เฮ้ย ไม่ออกง่ายๆนะออกละเห็นไหม มันต้องสะบัดนะ ไม่ใช่ออกง่ายๆนะ ต้องมีการเดินผ่านหรือว่าสะบัดมือ